ครับ สวัสดีครับจากบริษัท SIAM ENVIRONMENTAL Technology จำกัดมหาชนนะครับ ผมสุวรรณเด่นมาลัยนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดนะครับ บริษัทของเรานะครับ บริษัท SIAM ENVIRONMENTAL Technology จำกัดมหาชนนะครับ เราเป็นผู้ให้บริการนะครับ รับบำบัดของเสียที่เป็นของเหลวนะครับ โดยเรามีใบอนุญาตประเภท หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้บริการบำบัดน้ำเสีย แล้วก็มีใบอนุญาตประเภท หนึ่งศูนย์หก นะครับ ให้บริการรีไซเคิลนะครับ กลุ่มน้ำปนเปื้อนน้ำมัน น้ำเสียปนเปื้อนน้ำมันนะครับ แล้วก็รวมถึงพวก coolant oil ต่างๆ ที่จะทำเชื้อเพลิงผสมนะครับผม ครับสำหรับการจัดงานในปีนี้นะครับ ก็เป็นปีที่มีผู้ให้บริการนะครับมาร่วมออกบูธเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่วันนี้เราจะมี solution นะครับ หรือว่ามีแนวทางนะครับ ให้กับผู้ประกอบการที่เป็นโรงงานผู้ก่อกำเนิดนะได้เลือก Waste Processor นะครับ ที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานนะครับในงานนี้นะครับ ผู้ประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Waste Processor นะครับ หรือว่าเป็น Waste Generator นะครับในปีถัดไปเนี่ยผมอยากเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะให้ลองมาเที่ยวงานนี้นะครับสำหรับ Waste Gen นะครับ และ Waste Processor เองเนี่ยก็อยากลองให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมกันออกบูธมาร่วมกันแสดงจุดยืนนะครับ ว่าบริษัทผู้รับบำบัดกำจัดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและมีมาตรฐานเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีไม่น้อยนะครับ ที่จะช่วยเหลือสำหรับผู้ก่อกำเนิดเนี่ยให้มีข้อมูลนะครับในการไปบำบัดและกำจัดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ